หลังจากที่ตอนนี้คุณแพทองธารเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีกระบวนการของเขาแล้วบอกว่าให้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวันนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะครบตอนกลางเดือนนี้เนี่ย ล่าสุดก็มีแหล่งข่าวรายงานนะครับบอกว่าทีมที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้เตรียมเอกสารและหลักฐานไว้เบื้องต้นแล้ว ส่วนคำร้องที่จะชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญอยู่ระหว่างตรวจทาน และก็มีรายงานว่า ทีมกฎหมายของคุณแพทองธารที่จะสู้คดีเรื่องนี้ อาจจะมีอาจารย์วิษณุ เครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ส่วนกรณีคุณแพทองธารเนี่ยจะชี้แจงภายในสิบห้าวันหรือเปล่าเนี่ย ก็บอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับแต่ว่ามีรายงานอย่างที่ว่าว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะยื่นขอต่อไปสิบห้าวันหลังจากนี้นะครับ วันนี้ทางคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุเดชเลิศสุริเดชนะครับหรือว่าหมอมิ้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้นะครับบอกว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมการ ถ้าทำไม่ทัน ก็ต้องขอเลื่อนนะครับ ซึ่งผมฟันธงว่าเลื่อนนะครับยังไงก็ต้องเลื่อนเพราะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการมากที่สุดตอนนี้คือเวลา ทั้งเวลาในการบริหารประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันยังอยู่ในกรอบกติกาที่ทำได้ก็น่าจะขอเลื่อนนะครับดูแนวโน้มก็น่าจะเป็นไปตามนี้ นักข่าวก็ถามคุณหมอพรหมินทร์ต่อว่าที่มีข่าวว่าอาจารย์วิษณุ เครืองามเนี่ยจะเข้ามาช่วยด้วยนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณหมอพรหมินทร์บอกว่าวันนี้ข้อเท็จจริงต้องมาก่อน ถ้าที่ปรึกษาด้านกฎหมายมีข้อเสนอแนะดีๆก็พร้อมรับฟังทั้งหมด ทีมกฎหมายเนี่ยเป็นทีมของนายกรัฐมนตรีแต่ว่าหลังจากนั้นจะมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนประเด็นที่จะชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประเด็นนี้น่าสนใจฮะ คุณหมอมิ้งบอกว่าก็ชี้แจงไปตามความเป็นจริงเจตนาที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติสื่อสารกันให้ชัดเจน แม้กระบวนการที่ผ่านมาเราถูกเขาใช้ประโยชน์จากวิธีการต่างๆซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมเช่นถูกนำคลิปสนทนาส่วนตัวมาเผยแพร่ แต่ถ้าไปฟังในเนื้อหาเนี่ยจะพบว่าเจตนาทั้งหมดเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติด้วยการสื่อสารกับคนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลด้วยซ้ำ ย้ำนะฮะ เขาจะสู้ในประเด็นที่สมเด็จฮุนเซน ไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลกัมพูชา นี่คือมุมหนึ่งที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาสู้แน่นอนนะครับส่วนกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยไปพูดบนเวทีวันก่อนที่บอกว่าเล่าสตอรี่ว่า วันนั้นจริงๆแล้วคุณแพทองธารเนี่ยไม่ได้ต้องการจะคุยกับสมเด็จฮุนเซนแบบตัวต่อตัวแต่ได้มีการเตรียมการทั้งหมดแล้ว มีการนัดคณะทำงานไปที่โรงแรมโรสวูด โรสวูดซึ่งเป็นของคุณแพทองธารเนี่ยมีทั้งคุณภูมิธรรมมีทั้งคุณหมอพรหมินทร์มีทั้งคุณมาริศซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแต่ปรากฏว่ากระบวนการในการติดต่อประสานงานเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของสมเด็จฮุนเซนหลับ ก็เลยไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานั้นแล้วต่อมารออยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ไม่เป็นผลก็แยกย้ายกันไป หลังจากนั้นปรากฏสมเด็จฮุนเซนโทรมาคุยกับคุณแพทองธารตัวต่อตัวในลักษณะแบบนั้น คุณหมอพรหมินทร์บอกว่าตนเองอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นฮะ ก็คือพูดตรงกับที่คุณทักษิณบอกคุณแพทองธารได้รับการติดต่อและก่อนหน้านั้นเลื่อนนัดมา สองถึงสาม ครั้ง ก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจ จึงมีการพูดคุยและติดต่อมาที่ตัวเองให้ไปติดต่อกับนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้เข้ามาร่วมพูดคุย ซึ่งระหว่างรอ นายเคลียงฮวดหรือพี่ฮวดที่คุณแพทองธารเรียกวันนั้นได้ระบุว่าเรื่องนี้จบไม่ได้ต้องขอหารือกับสมเด็จฮุนเซนก่อนจึงมีการต่อสายไปหาสมเด็จฮุนเซน จากนั้นก็รอ แล้วก็ปรากฏมีการส่งภาพสมเด็จฮุนเซนนอนอยู่ เราจึงบอกให้ปลุกเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่เขาไม่ได้ทำตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีหลักฐาน เดี๋ยวเขาจะเอาหลักฐานนี้สู้นะฮะว่าวันนั้นตั้งใจจะคุยแบบคณะทำงานจริงๆก็มีคนคาดเดาไปว่าอาจจะเป็นกล้องวงจรปิดในโรงแรมโรสวูดหรืออะไรต่างๆหรือเปล่าเพื่อเป็นหลักฐานประการหนึ่งว่าจริงๆคุณแพทองธารเนี่ยเตรียมตัวไว้แล้วแต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยดันไม่พร้อมคุย แล้วมาติดต่อกลับมาในเวลาที่ไม่พร้อมก็เลยต้องคุย กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือสมเด็จฮุนเซนไม่ได้เป็นตัวแทนรัฐบาล เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นการเจรจาระหว่างนายกเรากับตัวแทนของกัมพูชานี่คือประเด็นที่จะหยิบยกขึ้นมาต่อสู้เดี๋ยวดูต่อว่า ต่อหลังจากนี้ศาลท่านจะว่าอย่างไรนะครับวันนี้บังเอิญว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขามีนัดเป็นงานสื่อมวลชนพบศาลรัฐธรรมนูญประจำปี อาจารย์นครินทร์ เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสคุยกับสื่อนะครับแล้วก็มีการพูดคุยในประเด็นเรื่องนี้ นักข่าวก็ถามอาจารย์นครินทร์ว่ามันมีประเด็นว่าทางคุณแพทองธารจะขอยืดเวลาอีกสิบห้าวันเนี่ย อาจารย์นครินทร์บอกว่ายังไม่เห็นคำร้องขอขยายเวลาซึ่งถ้าหากมีการขอก็เป็นสิทธิ์ของผู้ร้องที่สามารถทำได้ ส่วนจะขยายได้กี่ครั้งนั้น จะหารือกันอีกครั้งในองค์คณะตุลาการ แต่อย่างน้อยที่สุดหนึ่งรอบ สามารถทำได้ครับ นั่นแปลว่าที่มันจะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิบหก เนี้ย ยังไงมันจะถูกขอไปอีกหนึ่งครั้งแล้วไปจบสิ้นเดือน ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกันแล้วเนี่ยคุยกันแล้วเนี่ย จะให้เลื่อนได้กี่ครั้งหรือขยายได้กี่ครั้งเดี๋ยวต้องรอติดตามแต่อย่างน้อยที่สุด มันจะขยายไปถึงสิ้นเดือนได้ อาจารย์นครินทร์บอกต่อว่าขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องคดีความและขอให้สื่อมวลชนให้ความเคารพซึ่งกันและกัน บางเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความขออนุญาตไม่พูด นักข่าวพยายามว่ากรอบเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้เป็นอย่างไร อาจารย์นครินทร์บอกว่าขอไม่พูดเดี๋ยวจะถูกมองว่าไปเร่งหรือไปถ่วงคดีความขอให้เป็นไปตามกระบวนการดีกว่า นี่คือฝั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็ผมวนไปอีกเรื่องหนึ่งอีกหน่วยองค์กรอิสระก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช วันนี้มีความคืบหน้าเช่นเดียวกันนะครับมีมติเอกฉันท์แต่งตั้งองค์คณะไต่สวน กรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกระทำการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีมีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน เกี่ยวกับความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกับกัมพูชา โดยคุณสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานปปช และคุณประภาสคงเอียดกรรมการปปช จะร่วมเป็นองค์คณะไต่สวนด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะเคลื่อนไปเรื่องที่อยู่กับศาลรัฐธรรมนูญ คาดว่าเดี๋ยวคงจะมีการขอขยายสิบห้าวันก็ไปถึงสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันตามกระบวนการของศาลอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะว่าอย่างไร มีคนคำนวณว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเนี่ย น่าจะใช้เวลาอย่างน้อยสักประมาณสองเดือนขึ้นไปหรือเปล่านะฮะในเมื่อถูกสั่งหยุดต้นกรกฎาใช่ไหมครับกรกฎาสิงหาอาจจะไปจบ กันยาหรือเปล่าอ่าอันนี้คือทางฝั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ทางฝั่งปปชเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้น ตั้งต้นกระบวนการเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็น หลักปลายในการชี้ทิศทางการเมืองไทยต่อไปนะครับส่วนคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมหรือคุณวิสุทธ์ก็ยังคงยืนยันแบบเดิมคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะฮะซึ่งเป็น ประธานวิปรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงเชื่อมั่นฮะว่าถ้าสู้คดีแล้วทางฝั่งของรัฐบาลจะสามารถแก้เกมตรงนี้ได้นะฮะวันนี้คุณวิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ประเด็นทางการเมืองนะครับบอกว่า มั่นใจว่าจะไร้อุบัติเหตุทางการเมืองและต่อให้เกิดขึ้นจริงก็ย้ำเรื่องเดิมว่ายังมีอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ ส่วนกรณีที่นิด้าโพลระบุว่าอยากจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกและสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกมาเป็นนายกแทนนั้น คุณวิสุทธิ์บอกว่าไม่เข้าใจว่าโพลถามว่าอย่างไร แต่ก็รับฟังนะฮะแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยสสที่กลับมาจากต่างจังหวัดก็เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านยังคงให้การสนับสนุนคุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ และก็อย่างที่บอก ยังมีแคนดิเดตนายกอีกหลายคนรวมไปถึงอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริไม่ใช่ไปดึงคนนอกเข้ามาในระบบ แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยังมีชื่ออยู่แต่ก็เป็นองคมนตรีก็ไม่ควรจะไปดึงท่านลงมา อันนี้คือมุมมองของคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณผมขยายความนิด้าโพลนิดนึงว่า นิด้าโพลเนี่ยเขาสำรวจก่อนวันที่คุณทักษิณจะไปพูด บนเวทีล่าสุดนะฮะนิด้าโพลเนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีการสำรวจวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนะครับแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยไปขึ้นเวทีวันที่เก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นผลสำรวจความคิดเห็นก่อนที่คุณทักษิณจะพูดอะไรบางอย่าง หรือส่งสัญญาณทางการเมืองบางอย่างเมื่อวันพุธที่แล้วนะฮะแต่เดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณทักษิณจะไปขึ้นอีกเวทีหนึ่งของอสมทที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวจับตามองว่าหลังจากนี้ คุณทักษิณสื่อสารทางการเมืองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่คือหลักๆที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ